รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Raise your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb ด้วยความห่วงใยใส่ใจด้วย B Herb
แม่คุณผู้ชมครับแต่งตัวแบบนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์แน่นอนครับหาของขวัญกันเต็มที่เลยใช่ไหมว่าไม่รู้จะซื้ออะไรดีวันนี้ครับสุขภาพอย่างที่บอกว่าติดตามรายการเราสุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยแขกรับเชิญของเราวันนี้สัปดาห์ที่แล้วโอ้โหกระแสตอบรับดีมากใช่ไหมคุณ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม ดีมากเลยบอกว่าอาจารย์มาให้ความรู้ได้ดีมากๆเลยนะคะบางคนรับประทานนะคะโกโก้แต่ยังไม่รู้เลยว่าโกโก้มาจากไหนและมีประโยชน์อะไรกับตัวเราบ้างท่านอาจารย์มาอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมตามคำเรียกร้องนะคะศาสตราจารย์พิเศษพลตรีเภสัชกรดร.พงษ์พัฒน์วรงค์พรพรหมนะคะประธานสภากัญชงกัญชาแห่งประเทศไทยค่ะต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โห เป็นวิทยากรที่ให้ความรู้กับเราค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากกลับเรียนถามท่านอาจารย์ก่อนเลยคำถามแรกเลยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโกโก้ออนไมล์เนี่ยเป็นเครื่องดื่ม
นี่ ใช่ค่ะ
dark no sugar เป็น dark โกโก้ no sugar แล้ว dark โกโก้ no sugar เนี่ยมันดีกับร่างกายคนเรายังไงบ้างครับ
ที่จริงมาวันนี้เป็นวันที่โอกาสดีที่สุด
ค่ะอาจารย์
ที่จะมอบสิ่งที่ดีให้นะครับเพราะว่าเรามอบหัวใจในวันวาเลนไทน์คือพรุ่งนี้
อ่า
วันนี้อาจารย์เตรียมสิ่งจะต้องดูแลหัวใจ หัวใจจะต้องดีหัวใจทำงานปกติหลอดเลือดสะอาด
อืม
อืม
ใช่ไหมครับไม่มีแรงดันของเลือดอะไรเลยแล้วก็มอบหัวใจดีๆให้ทั้งหมด
ครับ
แต่สิ่งที่อาจารย์เป็นห่วงมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ส่วนว่าเรารับหัวใจที่อะไรนะ ไม่สะอาดมาให้กับเรา
อ๋
อ๋อ
เพราะ
อ
หัวใจเราก็มีดวงเดียว
ฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นวันที่แห่งความรัก
ค่ะ
ก็เลยมอบความรักทั้งชุดเนี่ย
ค่ะอาจารย์
แล้วก็จะมาบอกว่าจะใช้ยังไง
อื
เพราะว่า
ม
อืม
ทุกคนรู้จักโกโก้
ใช่ค่ะอาจารย์
มาวันความรักโกโก้หมดแต่กินโกโก้ไม่เป็น
มันขม
อืม
นึกออกไหม
ด้วยนะอ๋อบางคนกลัวขม
กลัวขมเพราะขมเป็นยาแ
ใช่เพราะมันเข้ม ครับ
ค่ะ
ต่ที่เราทำเป็นผงโกโก้
ครับ
ค่ะ
เอามาชงดื่ม
อา
อืม
แต่เนี่ยถ้ามีประโยชน์ต้องมีผงโกโก้ 70% คือเนื้อของโกโก้
อา ครับ
ค่ะ
ปกติมันมีไม่ถึงเมื่อไม่ถึงผลประโยชน์ก็ไม่ได้จะไปล้างหลอดเลือดสะอาดก็ไม่ได้หลอด
อ๋อ
ค่ะ
เลือดอุดตันก็ทำไม่ได้หมด
อืม
แต่เนื้อโกโก้เนี่ยเราใส่มาในปริมาณ1ซองเนี่ยสามารถที่จะทำหน้าที่ของมันได้เลย
เนี่ย นี่
ค่ะ
อ๋อ 70%
ทำหน้าที่เลย 70% เนี่ย
อ๋
อ๋อที่ต่าง
ในเนื้อเนี่ย
อ
จากคนอื่นเลยอา
ค่ะ
และชงในน้ำที่กี่องศาก็ได้โกโก้ของเราละลายได้ดีมาก
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ ความดันโลหิตคนเป็นเยอะใช่ไหม
อืมใช
ทานได้ใช่
่
เบาหวานก็เป็นเยอะ
ไหมคะอาจารย์ ทานได้
นี่ช่วยหมดเลย
โอ้
ในระบบของมันทำให้ความสะอาดหลอดเลือด
อืม
แล้วก็มีธาตุเหล็กสูงนะหนูใครที่เป็นโรคโลหิตจางเนี่ยอันนี้ช่วยได้มากเลย
ค่ะ
ครับ
มันทำให้เฮโมโกลบินสีแดงขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็ออกซิเจนไปเลี้ยงในร่างกายต่างๆอาหารไปเลี้ยงกายทำให้ยังไม่สดชื่น
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วมันจะมีสารตัวที่ทำให้ สบาย
อ๋
เนี่ยมีคำถามเลย
อารมณ์
อ
มีคนบอกเลยว่าเวลาเราทานโกโก้แล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีขึ้น
ค่ะอาจารย์ อืม
สดชื่นขึ้น
จริงไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่
จริงไหมครับคำถามนี้อาจารย์
ก็ดูอาจารย์สิเห็นไหม
จริง
มันอยู่ในสายเลือดตลอด
โอ้ เจอตั้งแต่เช้าอาจารย์ก็สดใส
ใค รก็ว่า
ไม่แ
ร่าเริง
ทำไม
ล้วหนูอะเคยรู้จักอาจารย์มาเมื่อตอน
อา
วัยเท่าไหร่ที่
4-5 ปีที่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เมื่อ5 ปีที่แล้ว
อาจารย์ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลนะ
ครับ
อาจารย์ไม่เคยรู้จักโรงพยาบาลไม่เคยทำบัตรผู้ป่วยโรงพยาบาลไหน
อืม
ใช่ตั้งแต่เป็นหมอก็อยู่ที่พระมงกุฎก็ไม่มีใบบัตรเพราะเราไม่เป็น
อ๋อ
อาจารย์สุขภาพดีมาก
อะไรเลย ใช่ไหม
แล้วหน้าใสกิ๊กเลยนะอาจารย์
ใช่ไหม
จริง
เพราะดื่มโกโก้เป็นประจำทุกวัน
ดื่มโกโก้เป็นประจำมาเพราะนั้น
อ๋อ
อืม
3 เดือนไปแล้วที่จะเห็นผล
ค่ะ
หลอดเลือดสะอาดอะไรสะอาดเนี่ย3 เดือนไปแล้ว
อืม
แล้วคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่นั่นอ่ะมันสามารถทำให้อินซูลินแข็งแรงขึ้นมันก็จะไปจับน้ำตาลไม่ให้เพ่นพ่านออกมาเป็นลงไปในปัสสาวะ
อืม ค่ะ อ๋อ อาจารย์ขาวิธีรับประทานยังไงอะคะ
ครับ
ก็เอาน้ำร้อนนี่ค่ะร้อนก็ได้เดือดก็ได้ไม่เดือดก็ได้
แล้วก็เท เช้าก็ได้เย็นกลางวันได้หมด
อืม
ได้หมด
อืม
แล้วมันก็มีคาเฟอีนนิดนึงกระตุ้นกระตุ้นตุ้น
ค่ะ
คือไม่มาถึงขนาดกาแฟ
ค่ะ
แต่ทำให้ตื่นตัว
อ
นะคะอันืนี้สุดยอดแล้วเรามีโพลีเด็กโตสเข้าไปเนี่ยปรากฏได้ยินเด็กโตสเป็นเบาหวานแ
ม
ครับ
ต่โพลีเด็กโตสของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ระบบอะไรเนี่ย
ขับถ่ายลำไส้
ระบบย่อยอาหารอะไรเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้นอ
อ๋อได้ด้วยโอ้โ
ดีขึ้น
า
ฮไม่ธรรมดาเลยโกโก้ออนไมล์ของเรา
แล้วก็มันก็จะอิ่ม แล้วก็ไม่น้ำหนักขึ้น
ไม่รู้สึกอยากอาหารด้วยอ
เห็นไหม
อ
นี่อาจารย์นี่ดูซิ
า
ื
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ม ค่ะ
75 ปี
ถึงเห
จริงเหรอครับ
68 กิโลใช่
รอคะอาจารย์คะ อาจารย์ 75เหรอปีนี้
โอ้โฮ
ที่เจอกระหนูตอนนั้นอ่ะ
ยัง
72 ปี
7 อ๋อ
โอ้โฮ
เนี่ย
แต่อาจารย์ยังสดชื่นสดใสเหมือนเดิม
หลายคนอยากได้หลายคนอยากได้แล้วคุณมิ้นวันนี้นะครับอยากดื่ม
ค่ะ
เรามีอะไรให้บ้าง
โกโก้ที่ดีวันนี้มีโปรโมชันยังไงบ้างอาจารย์
นั่นน่ะสิวันนี้ก็จะบอกว่า2กล่องแล้วก็แถมถ้วยเนี่ยลายไทยเนี่ยสวยมาก
ค่ะ อือฮึ เหรออาจารย์
โอ้โฮ
แล้วเฉพาะวันวาเลนไทน์นะหลังจากนี้เราก็ไม่ให้แล้ว
นี่
อ๋
นี่นะครับ
ใช่
อ
ย้ำคุณผู้ชมเลยว่าอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเลยว่าโกโก้ออนไมล์2กล่อง
นี่
ใช่
นะครับปกติแล้วเนี่ยโอ้โหต้องราคาสูงนะแต่วันนี้
ราคาเท่าไหร่
ใช่
ลดเหลือเพียงเอาง่ายๆเลย 1,700 บาท
1,700
1กล่องคุณทราบไหมว่ามีกี่ซอง30
30 ซ
โอ้โ
ซอง
อง
ฮ
ได้ไป60 ซองเลยนะ
30 ซอง
60ซองราคาเท่าไรนะพี่เบอร์รี่
อืม อืม
1,700 บาทหารเฉลี่ยแล้วซองละ20กว่าบาทเองใช่ไหมอาจารย์
นี่
ใช่ใช่
ใช่ๆๆแล้วก็
ใช่ไหมครับ
20 กว่าบาท
มีแก้วสวยมากคุณดูแก้ว
นี
เนี่ยตั้ง่
นี่
ๆๆๆให้คุณผู้ชมดู
ชุดเลย
ๆๆฝั่งคุณเบอร์รี่ก็ได้ฝั่งดิฉันก็ได้คือแก้วสวยมากคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือให้ไปเลยใครสนใจตอนนี้รีบโทรก่อนนะคะ
อ่า
เบอร์
เฉพาะวาเลนไทน์
0919392492 หรือเบอร์ขึ้นหน้าจอนะคะ
ครับ
0919392492 นะคะ หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่แอดนะคะ on my healthy เนาะหรือ IG Facebook ก็ได้นะคะ on my healthy หรือเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.onmyhealthy.com หรืออีกหนึ่งช่องทางสแกน QR code หน้าจอได้เลย และอันนี้คืออะไรเนี่ย100 200 300เนี่ยคะพี่บลี่
โปรโมชั่นพิเศษสิครับ ลูกค้าเก่านะครับ รับโค้ดส่วนลด 100 บาท เมื่อซื้อครบ 890 นะครับ แล้วก็รับส่วนลด 200 เมื่อซื้อครบ 1,200 รับส่วนลด 300 เมื่อซื้อครบ 3,200 แต่พิเศษเลยลูกค้าใหม่ของคุณผู้ชมนะครับ
โอ้โห
รับส่วนลด 150 บาทจนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
โอ้โหอ้าวย้ำโปรโมชั่นนะคุณผู้ชมสั่งซื้อตอนนี้ 2 กล่องนะพี่เบลลี่เนาะ
ครับ
1,700 บาทนะคะ แล้วก็ได้ชุดแก้วสวยมากคุณผู้ชม
สวยมาก
ซื้อเป็นของฝากของขวัญให้คนที่คุณรักหรือโกโก้มีประโยชน์ต้องโกโก้ออนไมล์นะคะ
ครับกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีครับมีความสุข
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
วาเลนไทน์นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ
อาจารย์
Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition ขอบคุณโกโก้ออนไมล์จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณ วันนี้เราทั้ง 3 คนลาคุณผู้ชมไปแล้ว เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ